รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เดินต่อไปอีกนิดเดียวหมีจังก็พบกับเพื่อนชื่อโทโมะจัง จะไปไหนหรอ ไปซื้อของแม่ไปซื้อนม ฮ่าโทโมะจังตกใจจนตาโต ไปคนเดียวเหรอ ใช่ อ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะชวนน้องๆมาไขปริศนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเรามีความมหัศจรรย์ และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมายค่ะ เมื่อกี้นะคะพี่จอยลองหัดเป็นนักพากย์เสียงอยู่ค่ะ คนเดียวเนี่ยพากย์ได้ทั้งเสียงผู้หญิงได้ทั้งเสียงผู้ชายเลยนะคะ ฟังดูแล้วเสียงพอจะไหวไหมคะน้องๆ ว่าแต่ว่าน้องๆเนี่ยเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเสียงของเราถึงไม่เหมือนกัน เสียงผู้ชายจะดูทุ้มๆหนักแน่น ส่วนเสียงเด็กหรือเสียงของผู้หญิงนะคะ จะมีความแหลมมากกว่าค่ะ เอ๊ะ เป็นเพราะว่าอะไรกันนะ สงสัยเหมือนกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาไขปริศนาร่างกายไปพร้อมๆกันกับหัวข้อ ทำไมเสียงเราถึงไม่เหมือนกัน ไปไขปริศนาร่างกายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทำไมเสียงเราถึงไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ละคนต่างมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก หรือคนแก่ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเสียงของแต่ละคนถึงแตกต่างกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ เปรียบเทียบการเกิดเสียงที่แตกต่างกัน เหมือนกับเสียงที่เกิดจากสายกีตาร์ ที่แต่ละเส้นก็ให้เสียงที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความยาว ความสั้น และความหนา ความบางของสายกีตาร์ด้วย เช่นเดียวกับเส้นเสียง หรือสายเสียงของคนเรา ผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนเพศจะกระตุ้นให้สายเสียงของผู้ชายขยายตัว ยาวและหนากว่าสายเสียงของผู้หญิง จึงทำให้เสียงของผู้ชายมีโทนเสียงที่ทุ้มต่ำกว่าเสียงของผู้หญิงและเด็ก ที่จะมีสายเสียงที่สั้นและบางกว่า ทำให้เด็กและผู้หญิงมีเสียงที่แหลมมากกว่าผู้ชายยังไงล่ะคะ นอกจากนั้นยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้เสียงแต่ละคนแตกต่างกัน เช่น ขนาดและรูปร่างในช่องลำคอ โพรงจมูก เพดานปาก วัย เพศ รวมไปถึงการใช้เสียงของแต่ละคนในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้ก็มีผลทำให้เสียงของเราไม่เหมือนกันยังไงล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เสียงของเรานะคะถึงได้ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็มีบางทีนะคะที่เวลาเราไม่สบายเนี่ยหรือว่าเป็นหวัด เสียงของเราก็จะเปลี่ยนไปอีกนะคะ บางทีก็จะเสียงแหบแห้ง หรือเสียงอู้อี้ค่ะ เป็นเพราะว่าอะไร และมีวิธีการดูแลรักษาเส้นเสียงของเราได้อย่างไร เรื่องนี้คุณหมอจะมาให้คำตอบเราค่ะ
ครับก็ หนึ่งเวลาเราเสียงแหบที่เป็นตามหลังจากเวลาเราไม่สบายนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาที่เราเป็นหวัดไม่สบายส่วนมากเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราติดเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็บางส่วนก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียก็ได้เวลาที่เรามีการติดเชื้อในบริเวณจมูกช่องปากลำคอเนี่ยมันก็จะสามารถลามลงกล่องเสียงได้ทำให้เกิดเส้นเสียงอักเสบและเมื่อเวลาที่เกิดเส้นเสียงอักเสบจากการติดเชื้อเนี่ยก็จะทำให้เส้นเสียงบวมทำให้คุณภาพเสียงที่พูดเนี่ยแย่ลงนะครับเวลาพูดอาจจะเสียงแหบเสียงแหบลงมากขึ้นหรือว่าเวลาพูดเนี่ยมันเหมือนเหมือนแบบมีเสียงลมแทรกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งเส้นเสียงอักเสบจากการ เป็นตามหลังจากหวัดเนี่ยสามารถเกิดได้นานถึง หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ได้ครับ ในเรื่องของเสียงอู้อี้ตามหลังจากหวัดนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจกับหน้าที่ของจมูกก่อน อันนี้น้องๆอาจจะยังไม่เคยทราบนะครับ ก็จมูกของเราเนี่ยมันก็มีหน้าที่ในการช่วยออกเสียงร่วมด้วย เวลาที่เราเปล่งเสียงขึ้นมาจากกล่องเสียงนะครับ มันก็จะในเรื่องของจมูก แล้วก็ไซนัสที่มันจะเป็นห้องข้างๆรูจมูกนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เสียงที่เราพูดเนี่ยมันมีความก้องกังวานมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าจมูกเราอุดตันเป็นหวัด มีน้ำมูกขัง ก็จะทำให้เสียงของเราอู้อี้ หรือที่เรียกว่าเสียงขึ้นจมูกได้ครับ อยากจะบอกน้องๆนะครับว่าเวลาคุยเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยอย่าตะโกนเสียงดัง อย่าเค้นเสียงเยอะนะครับ ถ้าหากว่าเวลาที่หนูต้องพูดนานๆ ก็อยากจะให้มีช่วงที่พักด้วยสักประมาณทุกครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง อยากจะให้เด็กๆนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับต่อวันนะครับ ควรที่จะดื่มวันหนึ่งเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ แก้วนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นในลำคอนะครับ ก็จะทำให้คอไม่แห้งเกินไป นอกจากนี้ในเรื่องของอาหารนะครับ หมอก็อยากให้ เด็กๆนะครับ หลีกเลี่ยงพวกอาหารที่มันเผ็ดจัดหรือว่ารสจัดจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะกระตุ้นให้มีอาการระคายคอมากได้นะครับ พวกน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้เนาะเออถ้าหากว่าแบบกินเยอะเกินไป น้ำอัดลมเยอะเกินไป มันก็กระตุ้นให้แสบคอระคายคอได้ น้ำที่ร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไปก็ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงด้วยครับ
อย่าลืมดูแลรักษาเสียงของเราและร่างกายของเราตามคำแนะนำของคุณหมอด้วยนะคะ น้องๆทางบ้านอยากให้เราไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรนะคะ สามารถเขียนส่งมาได้เลยนะคะ ตามแฟนเพจของเราตรงนี้เลย และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการติดตามความเคลื่อนไหวของรายการของเรารวมถึงดูรายการของเราย้อนหลังนะคะ ได้ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ ส่วนตอนหน้าเราจะมาไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรนั้นนะคะ อย่าลืมติดตามกันให้ได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ